สวัสดีครับ มาพบกับช่องบุญเติม หลอยที่หลอยสี้ Channel ครับ วันนี้ก็ อยากรู้วันนี้ผมมากินอะไร กินผักธรรมดาเลยครับ อันนี้ น้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นครับ ส่วนนี้ก็ น้ำพริกธรรมดาเลยคล้ายๆกึ่งซีฟู้ดแต่ใส่ปลาร้า อันนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ นี่แหละ ไอสิ่งที่ผมอยากกินมานานคือผัก ครับ เอาเลยครับ มันเป็นธรรมดาแต่ ถ้าถ้ากินได้ก็คือประโยชน์นะครับ นี่ ราดเลย ราดก็ อร่อยนะ อืม น้ำสดอร่อย อร่อยมากๆ ต้องบอกว่าถ้ากินผักได้ก็สุขภาพดีแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บจะไม่ค่อยมีครับ บำรุงผิวพรรณ น้ำพริกปลาร้าผม เป็นคลิปธรรมดาแต่ผม อยากกินให้ดูเฉยๆ ว่า ผมคนชอบกินผัก ปกติจะเห็นในคลิปเฮียตั้มหรือว่าแกงหลอดซี่จะกินแต่แบบพวกเนื้อนะ เราก็มีบางคนก็ถามว่าทำไมบุญเติมไม่กินผักเลยอย่างเงี้ย อืม อืม แซ่บมาก เอาพริกเองตำเองด้วยกับมือ ส่วนน้ำสลัดนี่ก็ซื้อมา เพราะผมทำทำน้ำสลัดไม่เป็น อืม เนี่ยแครอทในประโยชน์เยอะมากนะครับ อืม ถ้าปกติชีวิตประจำวันจริงผมชอบชอบกินผักมาก จริงไหม ผักกล้อง เออสัมหมา อืม อืมเจียวปลาร้า แซ่บ ถ้าใครไม่ชอบกินผักเลยก็ ผมแนะนำได้ครับ ว่า เราเราสามารถกินผักอะไรได้ ก็ต้องแบบว่าหัดกินผักอันนั้นก่อน คิดว่าเรากินได้ได้ได้สบายอ่ะ นะครับ พอประโยชน์จะเยอะมาก ทำเองแซ่บเอง ฝากเป็น <coughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แฟนเพจก็บุญเติมหลอยซี่ ถ้าเป็นทางช่อง YouTube ก็บุญเติมหลอยซี่ Channel ครับ ภาษาไทยครับไม่มีอังกฤษ แล้วผม ภาษาอังกฤษผมไม่เป็นไม่เก่งอยู่แล้ว ไม่เป็นเลยก็ได้ ขอบคุณมากครับ แซ่บๆครับ จริงผมก็เปิดช่องมาตั้งนานแล้วครับ แต่ไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเลย ประโยชน์หลาย แครอทครับหัว สดๆเลยครับ เอาไหมสมเอา
แมว
อืม เราเป็นเด็กครับ คนกินผักเยอะๆจริง
กินไม่เป็นเลย
ๆ <laughs> ฮะ
ไม่ชอบกินผัก
ไม่ชอบกินผัก
ไม่ชอบกินแครอท
ชอบกินแครอท ผมชอบกินแครอท ที่หมายไม่หมายถึงมะแครอท <laughs> ผักอื่นๆก็ได้ อืม อืม เห็นเป็นคลิปผักธรรมดาแต่ประโยชน์คุณค่าไม่มันไม่ธรรมดานะครับ ถ้ากินได้กินเลยครับ อืม น่าชอบ อืม แบบ เมื่อคืนอะ ความหิวของผมอะ ไปซื้อแครอทมาสองหัวกับน้ำเนี่ย ผมลองกินดูก็แครอทสองหัวได้แบบ สองถ้วยใหญ่ๆนะผมกินหมดเลย คืออร่อย กินแทนข้าวครับ <laughs> ช่วงนี้ผมจะทำคลิปแบบว่าสิ่งที่ตัวเองชอบตามใจตัวเองก่อนนะ กินผัก มันแบบผมอยากกินมานานแล้วอยากทำคลิปกินผักตั้งนานแล้ว ชอบเป็นแบบชีวิตชีวิตจิตใจก็ว่าได้ ไม่เลยโม้นะ อันนี้ผมก็ต้องกินไปเรื่อย ไหลไหลยาวจะไม่กำหนดนาทีว่าผมต้องกินนาทีเท่าไหร่ กินทุกนาที กินจนกว่าจะอิ่มครับ ฝากกด กดไลค์กดแชร์กดตามให้กำลังใจบช่องบุญเติมหลอยสี้ด้วยครับ ย้ำนะครับก็แฟนเพจผมเพิ่งสร้างใหม่ก็ ชื่อโอ้ยช่อง บุญเติมหลอยสี้ ภาษาไทยย้ำนะครับ ส่วน YouTube ก็ บุญเติมหลอยสี้ Channel ตรงๆตัวครับ เนี่ย แครอทเนี่ยบำรุงผิว ชะลอความแก่ อันนี้คือที่ผมเข้าใจนะ ผมยังไม่เปิดอ่าน Google นะ <laughs> แต่มันมีประโยชน์ทุกอย่างครับ มิกผักสลัด หรือเปล่าไม่รู้ น่าใช่เนาะ อืมอืม ผักล้วนๆอืม ลองชิมดู อันนี้คือเป็น เตาแบบกึ่งปลาร้ากึ่งซีฟู้ดก็ว่าอะไรครับ เพราะว่า จริงๆพวกแตงกวาพวกนี้อร่อยคือ ไอ้สิ่งที่ผมชอบเป็นแบบนี้ อืม แต่แบบ กินกับปลาร้าบองจะอร่อยกว่าเพราะผมทำไม่เป็น ใช่ไหมปลาร้าบองเนาะผักสดเนาะอืม อืม แตงกวา คลิปกินผัก อืม อืมราดเลย อืม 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 ชอบ อืม ยิ่งแครอทเนี่ยยิ่งแบบหัวเล็กๆอ่ะยิ่งแซ่บอ่ะหาซื้อไม่ได้ อือหือ อืม เป็นเป็นไหนนะตะกี้เรียกสัมหมา เด็กๆชวนเข้าเข้าคลิปกินผักเอาไหม ถ้าเกิด อยากให้ผมทำอะไรเป็นคลิปอะไรเป็นพิเศษก็บอกคอมเมนต์ด้านล่างมาเลยนะครับ ผมยินดีทำครับถ้าผมกินได้ เป็นของกินนะ เหมือนกันเนาะ ขอโทษครับ เขาบอกว่า อะไรอะ กระต่ายชอบกินแครอท ผมเคยเลี้ยงกระต่ายนะ เอาแครอทให้มันกินมันไม่กินเลยนะ มันมันหนีเลย แต่พอเอาแตงกวามากินมันชอบมากเลยกระต่ายชอบกินแตงกวาสรุป ไอตอนเด็กๆคือความคิดผมตอนนั้นคือแบบเอ้ยกระต่ายชอบกินแครอทจริงๆว่ะนะมานะ พอกับชีวิตจริงเรามาทำมันไม่ใช่นะ คือ อันนี้คือเป็นกระต่ายธรรมดาครับแต่ถ้ากระต่ายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งผมไม่รู้ชอบกินอะไร ยกเว้นกระต่ายกับขวดมะพร้าวนะ กรอบ หวาน อืม หวาน กรอบมากเลย อากาศยามเย็น นะ บ้านเฮียตั้มหามตรง หวานดูดู อืม กินไปลึกมาก็เริ่มอิ่มแล้ว อืม เป็นหัวประกาศขาวน้อยๆอ่ะ น่าจะแซ่บ จุ่มกลับทั้งหัว หัวนี้มันหมดสักที กรอบหวานจริง แล้วหัวไม่แก่หัวมันอ่อนอยู่อะ ก็ทำไมผมกัดอย่างเงี้ย ถ้าถ้าคนติดตามผมมาตลอดเขาจะรู้ว่า ฟันผมหัก ตอนนั้นนะเนี่ยซี่เนี้ย หักไปครึ่งนึงอ่ะนี่ไปต่อมาโอ้ตอนนั้น <laughs> แล้วก็กัดไม่ค่อยถนัดเลย ก็มันหักอีก แต่ตอนนั้นคือกับกับตีนไก่ครับตีนไก่แบบไก่แก่ มันเหนียวเหนียวใช่ไหมตาต้มแล้วมันแบบ <coughs> อุ้ยขอโทษครับ แต่ต้มปั๊บมันมันต้มไม่เปื่อยแล้วเอากัดกัก หล่นใส่กันค่ะดังแก้งตกใจนะ ว่ามันเป็นไปได้เหรอ อืม อร่อย ชอบ ชอบเป็นชีวิตจิตใจแล้วทุกผักเลยก็ว่าแล้ว โยนมารักที่นกขม <laughs> สำหรับผมสำหรับผมคือกินยาก ถ้าเป็นมะระจีนนะอร่อย ใส่กุ้งแช่น้ำปลานะโอ้โห ไม่อยากพูดเลย อืม ขนาดหยุม เอาไหมสัมมา
ไม่
อืม กินผักประจำทุกวันลดน้ำหนักได้ดีมาก จริงๆ ใครๆก็รู้จริงนะ เนื้อของร้านเราชอบอ่ะอืม ผมได้วางโชว์ไว้เฉย อืม ชอบ หลุมฮะ แต่บุญเติมสิบนิ้วมาผมทำดู ทำคนเดียว อืม เจ็บนิ้วหยุม ว่าอิ่มอ่ะ <laughs> ว่าจะกินให้หมดหน่อยอิ่มแล้วก่อน ไม่น่ากินข้าวก่อนเลย อืม อืม จับอืม <laughs> อืม เนาะ ดูกระแดะไหม อืมพอ อิ่ม เดี๋ยวคลิปกินผักผมจะทำให้บ่อย เดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้าอาจจะเป็นแบบคลิปผักผักอะไรผักรวมต้มจิ้มน้ำพริกนะครับอืมแซ่บ ผักบุ้งนะ ของโปรดเลย อืม ว้าเปลี่ยนแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็คำพูดใดการกระทำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็บุญเติมหลอยสี้สวัสดีครับ